อืมเข้ามานะแต่ว่าสองวันที่เราไม่ได้เข้าน่ะ มันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ วันก่อนเราไปขุดเหมืองประมาณเจ็ดโมงแล้วเราก็หลับเราก็สลบอยู่เหมืองแล้วก็มาตื่นอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็จำอะไรไม่ได้ก็ข้อความเต็มโทรศัพท์เลยว่ามีคนทักมาว่าไปอยู่ทำไมโรงพยาบาล
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร
เดี๋ยว
เอ่อพี่อีธานอ่ะเขาเป็น เพื่อนพี่เดียแหละแล้วแม่จะไปไหนอ่ะ
แม่ว่าจะไปได้แต่แบบว่าไม่ทำแล้ว
ที่บ้านทำอะไรอยู่เหรอเมืองบนยังอยู่อยู่เปล่า
แบทก็มาเมืองนี้บ่อยๆแล้วเพราะแบทต้องอยู่แก๊งทำงานแก๊งเอาซิมดีกว่า ซิม
ว่าไงครับว่าไง
ยังไม่ไปเหรอ
เอ้ยผมไม่รีบ
ไปแล้วจะเห็นเหรอกล้าถามเนาะ
อ้าว
มีปัญหาเปล่าคนใส่เสื้อยีนอ่ะช่วงนี้คุยกับสาวชื่ออะไร
ไม่มีเลยแวะทำแต่งาน
อ๋อจริงครับเปล่าเห็นเศร้าอยู่นะเนี่ยหน้าเราดูเศร้าๆนะเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้เศร้า จะมีเวลาอะไรเศร้าตลอด
แล้วไปซ้อมต่อยบ้างเปล่า
ก็เคยนะไปซ้อม
ต่อยเก่งแล้วมั้งเนี่ย
ต้องเล่นอาวุธอย่างเดียวละดีแล้วที่เมื่อวานเธอไม่มา
ทำไมอ่ะ
โชคโชนจริงๆเมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้แล้วกัน
เล่าให้ฟังก่อน
เอาเลยนะ ไป
ไปพี่ของพี่ตีแหละ
อุ้ย
ช้า
มาละ
มาแล้ว มาอ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระเด็นเลยเหรอ
เอฟเฟกต์ทำไมมันโหดจังวะ
กระเด็นกระเด็นรุนแรงนะ
เอาแล้วว่ะเอาไงคุณแบทไปปะแบทไปเดี๋ยวปะกลับไปแกงกูปะมันไม่ทำงานอ่ะมันรู้สึกแปลกๆอ่ะ
แต่แต่คุณตอนคุณออกไปรถรถรถผมมันล้มอยู่อ่ะ
เอออันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมขี่เออซอเออภูเขาไป
คันไหนอะเพื่อนคุณอะคนไหนสักคนอะคุยคุยกับผมหน่อยครับ
สีไหน
มอไซค์เลย
อ้าวคุณคุยดีดี
ดีได้เหรอไม่หาผมไม่ได้ขับครับไม่ได้ขับ
รถรถมอไซค์ครับ
ดิกเกอร์อย่างเงี้ย
ได้ยินนะเมื่อกี้มันพูด มันพูดว่ามอไซค์ดี มันพูดไง เอาเอาเอา
เอาดิเอาดิพี่แบ๊ดเอาดิ
อยู่ไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
เอออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะชวนรถเพื่อนผมทำไมอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
อยากเล่นเหรอ
มีปัญหาอะไร
คืออะไรอ่ะชวนรถเพื่อนผมทำไมอ่ะ
เฮ้ยความว่ะอย่าอย่า
เออปล่อยไปที่บาคันนั้นปล่อยไปคือชวนรถพวกผมทำไมอ่ะพวกผมบอกไม่เห็นก็คือไม่เห็นดิชวนรถพวกผมทำไมอ่ะคุณรถที่บาล็อกรถไว้ เรียกค่าเสียหายคุณชวนรถผมพวกผมคืนแล้วเรียกค่าเสียหายนะ
โหลพวกคุณทำไม่ถูกนะ
เออ
ทุกคนไม่ได้ชนกันหมดนะ
เออมันมี อา แปด คันหนึ่งอ่ะ
ทุกคนไม่ได้ชนกันหมดนะทุกคน คุณมาชนอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
เออคุณจะมาชนคันอื่นแบบมั่วๆตัวๆไม่ได้นะ ชนรถเพื่อนกูเฉยชี้บาทรถพังพี่แมท
เนี่ย
ไอ้ยันรถคว่ำเลย พี่แบ๊ดบอกไปดิ
อ่าใครรถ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 ใครเสีย
ไม่เว้ยรถผมก็พังน่ะ
เอองั้นก็หาย
ผมไม่ได้ทำผมผมไม่ได้ทำแต่รถผมพังน่ะ
อย่าไปบอกว่าหาย
ไม่คือตอนแรกเราไปชน
เพราะว่า
เขาหรือเปล่า
รถรถคนนี้ก็พังอ่ะ
ไม่คือชนแล้วแบบก็คือไม่ใช่แบบชนมั่วอย่างนี้ไง
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกมอไซค์เขาอะคือเราไม่ตั้งใจใช่ไหมคือเขาเอามาเอาเรื่องคุณเลยผมว่า
ไหนไหนไหนคน
รถคุณชนหรือเปล่าคุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอ่ะ
ไหนคนไหนชนคนไหนชน
ไม่ผมไม่เห็นไงแต่รถผมพังอ่ะ
รถเขาพัง
ชอบเลยอ่ะผมเลยขับ
คือเป็นพวกเขาแน่ๆใช่ไหมฮะตามคนนี้
แน่นอนก็คือก็คือมีแค่พวกแค่พวกสามคนนะครับคนก็ไปเอาไปเอา
มันนี่มันนี่มันนี่ก็ได้มันนี่
รถผมข้างหน้าก็ไม่มีรอยชนนะ
พี่แบ๊ดมาบอกมีสามคนมันตาบอดมันไม่เห็นไอโอมวันนี้ข้าวกูทำไปเสร็จหรอกรู้ทางละ
มันจะหาเรื่อง
เออมันจะหาเนี่ยเออแค่แหละที่จ่ายไปเออแค่แหละแค่พันห้ายากเลยวะเดี๋ยวพี่ซิมกูแทงเลยกูรู้ทางละมาขับไม้โอมขึ้นรถไอโอมขึ้นรถจะตาย
ผมผมผมมีดอะผมมีดอะผมมีดอะผม
มีดอะบู
เอานะไอหมวกกระดาษอ่ะ
เอามาเอามา
แทงมันนี้แทงมันแทงมัน
เอามัน
ไม่ก็แทงไม้ก่อนก็ได้แล้วแต่
เอาไม้ก่อนพี่ซิม
หมวกกระดาษผมเอาเอง
ไอหัวกระดาษหัวกระดาษต่อยมันต่อยมัน
ไอ้นี่ผมผมผม
ไอ้ต่อยมัน
คุณซิมแทงผมอ่ะ
พี่ซิมพี่ซิมวะ
เฮ้ยเอาผมไปด้วยครับ
โง่
ตายไปดิ
เออ
โอ้ยพี่โทษ
อยู่ๆมาทำกูเนี่ย
เฮ้ยเอาผมไปด้วยคุณซิมแทงผม
อะไรอ่ะอยู่ดีมาเปิดคืออะไรงง
เป็นหาอะไรครับคุณ
คนคนใส่หน้ากากเพื่อนเรานะ
อ้าวเหรอไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพ
ไม่บงไม่บอกเพื่อนเลย
คุณไปไหน
มันเปิดมันเปิดที่บากก่อนเลยใช่ปะ
คุณใช่ใช่ผมเห็นมันเปิดรูปผมก็วิ่งเข้าไปเลยอ่ะผมวิ่งเข้าไปแทงเลย
มาสามแล้วห้าว
ห้าว
ระเบิดระเบิดดิระเบิดระเบิดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เผาติดปะน่ะโอ้เผาไม่ติด
ไปเปลี่ยนแล้วก่อนแป๊บนึงอีกเจอกูเดี๋ยวก่อน
มันกะหาเรื่องอยู่แล้วแหละ
เออมันกะหาเรื่องอยู่แล้วผม
ไม้เบสไม้เบส
ตั้งแต่แตงโมห้าวมีแค่ไม้เบสมาห้าวกับพวกกูมันต้องมีแก๊งไหนเว้ยสักแก๊งอะเชื่อผมไหม
ได้คอนเทนต์
พี่ติมอ่ะเอางี้ครับเรื่องต้นอ่ะจริงๆอ่ะมันตั้งแต่แตงโมครับเขาเข้ามาหาพวกผมถอดเสื้อถอดกางเกงใส่หน้ากากเดินเข้ามา
หมอหมอมาหมอมาตำรวจมา
มาชุบผมก่อน
ไปดูไปดูคุณบัวใส่เสื้อถอดเสื้อมาหมดเลยมัน
หมอครับ
ตั้งใจหาเรื่องแต่แตงโม
ครับผมครับผม
เดี๋ยวมาชุบฝั่งผมก่อนนะคนหนึ่ง
แล้วเราได้ปะเราได้ปะ
โอเค
ได้
เอาแทงมาตาย
ได้
เรา
บูตายไอ้บูโดนที่ติดตาย
ก็บูถอดเสื้อ
แทงตายพี่เขาไม่รู้
ไม่ใช่หรอกถ้าถ้ามันไม่ต่อยที่บาหรือเห็นก่อนผมก็ไม่ให้เปิดหรอก
ไม่ก็บอกว่าถ้าถ้าถ้ามีเรื่องจริงก็บอกว่าเขาเริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออพิกเกอร์พิกเกอร์จอดก่อนพิกเกอร์เออไว้ไปส่งผมไหมเข้าไปถามไอ้แก๊งเหลืองเล่นทันไหมผมบอกว่าแล้วมันก็แทงผมบอกว่าไม่ต้องเล่น
อุ้ยพี่แบ๊
แบดปากห้าวละ
พี่แบ๊
ได้ยินนะครับว่าไงครับ
พี่แบ๊ไม่เอามาหงอ
เอาอะไร
แล้วเมื่อกี้ไอ้มันมีรอยสักป่ะที่ตี
เธอบอกเธอชอบผู้ชายสไตล์แบดแบด
โอ้ยร้อย
แล้วมันมีสร้อยทองป่ะ มันมีมันมีสร้อยทองไหม
มันถอดได้
คุณแบท
ครับผม
ผมไปก่อนนะครับ
ครับครับ
แล้วก็
จำรอยสักมันได้ไหม
พวกไปหวดใครเขาล่ะ
ไปดีกว่า